กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu Mu เซเว่น เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ตอนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Isuzu Mu เซเว่น นะคะ เป็นยาง Hankook รุ่น AT สอง ไซส์ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ เป็นยางแบรนด์เกาหลีนะคะ ตัวนี้เป็นยางตัวหนังสือสีขาวนะคะ ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีดำ ลูกค้าท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับ Isuzu Mu เซเว่น ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Hankook รุ่น AT สอง ไซส์ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เป็นยางแบรนด์เกาหลีนะคะตัวหนังสือสีขาวนะคะ ลูกค้าท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Isuzu Mu เซเว่น มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ